สวัสดีครับ ผมนายธรรมสินบุญช่วย ในนาม สวนลุงชวน โคกหนองนาโมเดล ครับ ประวัติความเป็นมาของ ที่นี่ก็ คือแต่ก่อนเป็นพื้นที่นาล้างแล้วก็ไม่ได้ทำประโยชน์อะไร คือ ปลูกพืชปลูกอะไรไม่ได้เลย เพราะว่าเป็นที่ลุ่ม ฝนตกน้ำท่วมก็ น้ำจมหมด ก็ได้เข้าร่วม ของโครงการ โคกหนองนาของพัฒนาชุมชน ก็ได้ไปทำการอบรมแล้วก็ ออกแบบ เพื่อจะ ทำ ที่ดินแปลงนี้ให้เกิดประโยชน์ ต่อมาก็ได้ทำการออกแบบแล้วก็ขุด เป็น โคกหนองนาโมเดล ก็ทำการปลูกพืช เลี้ยงสัตว์ แล้วก็ ทำนา ของกระบวนการโคกหนองนาโมเดล คือแรกๆเดิมก็ตรงนี้เป็นดินเปรี้ยว คือพืชบางชนิดมันก็ ปลูกไม่ได้ ต่อมาก็ได้ปรับปรุงและก็ทดสอบพืชเพื่อให้เหมาะสมกับดินเปรี้ยว คือพืชที่ขึ้นได้ดีในดินเปรี้ยว และทนทานต่อดินเปรี้ยวก็ประเภทพวกฝรั่ง แล้วก็ส้มบางชนิด
อ๋อ
แล้วก็มะพร้าวน้ำหอมพวกนี้ปลูกได้ ต่อมาก็ได้ทำการปลูก ฝรั่งที่เป็นฝรั่งที่อร่อยที่สุด ในบรรดาฝรั่งคือฝรั่งหงเป่าสือ เป็นฝรั่งไส้แดงไต้หวัน รสชาติดีมาก หวานกรอบอมเปรี้ยว ก็ตอนแรกก็ปลูกประมาณ10 กว่าต้น ตอนนี้ก็ มีประมาณ200ต้นกันแต่ปี64ตอนนี้ปี68 68 ก็ประมาณ4 ปีก็ได้ผลผลิต แล้วก็ จากพื้นที่ที่ว่าเราทำประโยชน์ไม่ได้ ตอนนี้เราก็มีรายได้ ประเภทรายเดือนรายวันรายเดือนรายสัปดาห์ ก็พอสามารถ เลี้ยงครอบครัวแล้วก็ ยกระดับ ความเป็นอยู่ของครอบครัวให้ดีขึ้นได้ ครับ พื้นที่ทั้งหมดก็มีประมาณ3 ไร่ที่เข้าโครงการโคกหนองนาไว้3 ไร่ แล้วก็ ปลูกพืช ทั้งหมดก็เป็นเกษตรผสมผสานก็มี ฝรั่งมีส้มมีลำไยคิดตันมี เนี่ยมะพร้าวเป็น มะพร้าวน้ำหอม ครับฝรั่งก็ ต้นนี้ก็ประมาณ3 ปี 3 ปีก็ ต้นนี้ก็ให้ผลผลิตเยอะมากแล้ว นี่เป็น ทำเสานี่ทำเสาครั้งแรก คือพอเข้าปีที่ 3ก็ทำเสา
อืม
เนี่ยลูกจากทำเสาก็เนี่ยผลผลิต กำลังออกดอกแล้วก็บางส่วนก็ห่อ
อืม
ก็ประมาณอีกเดือนกว่าๆประมาณ50 วันก็จะได้เก็บผลผลิตดูแล
จ้ะ
เริ่มแรกก็ ตั้งแต่ ลงปลูก คือดินของเราดินไม่ค่อยดีคือเป็นดินเปรี้ยวเป็นเปรี้ยวเปรี้ยวจ๋าแล้วคือตั้งแต่ก็ต้องขุดหลุมแล้วก็ปรับปรุงดิน ก็พยายาม ปรับปรุงให้ดินเป็นกลางมากที่สุดคือใช้สารประเภทโดโลไมต์ แล้วก็คือสารปรับปรุงดินนะครับขุดหลุม ปรับปรุงดินใส่ปุ๋ยแล้วก็ปลูก เพราะว่าฝรั่งขึ้นจะขึ้นง่ายจะเป็นพืชที่ว่าทนต่อ พื้นที่ คือ ขึ้นได้เกือบทุกที่ครับ
อืม
กิโลละ100ครับ เป็นพืชที่ว่าให้ผลผลิต ถ้าเทียบราคาแล้วเป็นราคาสูงมากเพราะว่าตัวนี้คือ
อืม
อร่อยที่สุดแต่ว่า เวลาทำผลแล้ว ปัญหามันจะมีเยอะกว่า พันธุ์สายพันธุ์อื่นๆเป็นโรคง่ายเพราะว่า
อื ม
รสชาติความอร่อยของเขาเป็น ทำให้โรคแมลงมันเยอะฝรั่งส่วนใหญ่ก็ประเภทพวกเชื้อราแอนแทรคโนส
อืม
บางทีก็บางช่วงก็ พวกแมงหวี่ขาว พวกเพลี้ยพวกนี้ครับแต่ถ้าเป็นเยอะๆเพราะเราเป็นเกษตรอินทรีย์อยู่แล้วเกษตรคือ ปลอดสาร มีใบ รับรอง GAP
อืม
แล้วครับคือถ้ามีปัญหาเยอะก็ตัดทิ้ง
อาต้องตัดเลย
ตัดคือแล้วก็ตัด ส่วนที่เป็นโรคทิ้ง คือเขาแก้ปัญหาไม่ยากไอ้ฝรั่งตัวนี้
อืม
แต่ว่าตัวหลักก็คือพวกเชื้อราแหละเชื้อราเราก็ต้องใช้ พวกไกโคเดอร์มา คือควบคุมไปเรื่อยๆ
อืม
คือไม่ใช้เคมี จากเริ่มห่อก็ลูกประมาณ หัวนิ้วโป้งหรือว่าเหรียญบาทเนี่ยอันนี้ประมาณนี้ ตอนนี้ขนาดนี้ก็เริ่มห่อได้แล้วแต่ว่าถ้าช่วงที่ว่าโรคแมลงเยอะเราก็ห่อ แต่ว่าถ้าใหญ่กว่านี้ก็ดีแต่ว่าเนี่ยหลังจากนี้ประมาณ 50-60 วันก็ได้ ผลผลิตเนี่ย ยอด คือเลยดอกประมาณข้อหนึ่งถึง3 ข้อแล้วก็เด็ดยอดทิ้งเขาจะแตกยอดใหม่แล้วก็ จะออกดอก คือลักษณะเด่นของเขาคือทำยังไงให้เขาแตกยอดใหม่ พอแตกยอดปุ๊บเขาจะออกดอก คือนิสัยของเขาติดไม่ติดอีกเรื่องหนึ่ง
อืม
แต่เราก็พยายามให้เขาออกดอกไว้ก่อน พอออกดอกก็ เขาจะติดจะร่วง เราก็อยู่ที่การดูแลต้องปุ๋ยอะไรต้องสม่ำเสมอ น้ำก็สม่ำเสมอ คือ ประมาณ15 วันครั้งหนึ่งปุ๋ย ส่วนใหญ่ก็เป็นปุ๋ยประเภทปุ๋ยอินทรีย์ พวกขี้ไก่พวก ปุ๋ยอินทรีย์เม็ด แล้วก็ อาจจะให้ปุ๋ยทางใบบ้าง บางช่วงเพราะว่าลูกเขาเยอะ พอลูกเยอะเราก็ต้องเสริมทางใบด้วย5 รุ่น คือลูกที่ว่าเก็บได้ ลูกที่กำลังโต ลูกที่เริ่มห่อ แล้วก็ลูกที่ กำลังจะห่อ แล้วก็กำลังออกดอก คือเขาสามารถปลูกให้ผลผลิตได้ทั้งปีอยู่ที่เทคนิคอยู่ที่ การทำให้เขาเอาออกลูก หรือเราจะทำเป็นรุ่นก็ได้ แต่ทำเป็นรุ่นเราก็ต้องทำสาวครั้งหนึ่งแล้วก็ เนี่ยแบบนี้ก็นี่คือการทำเป็นรุ่น เพราะว่าเราช่วงแรกเรามีปัญหาเรื่องโรคแมลงหลังน้ำท่วมมาแล้วก็ ตัดหมดเลย ตัดโล้นเลย แล้วก็ เนี่ยจากน้ำท่วมมาประมาณ มกรา ก็5 6 6 7 เดือนแล้วเนาะ แล้วก็เนี่ยเพิ่งเริ่มจะได้ห่อนี่ก็เป็นมะพร้าวน้ำหอม มะพร้าวน้ำหอมซื้อมาจากบ้านแพ้ว 3 ปีนิดๆก็ได้ให้ผลผลิตเริ่มให้ผลผลิตแล้วก็ได้ทดลองกินดูแล้วก็รสชาติก็อร่อยหวาน ก็ ลูกก็ เริ่มติดลูกเริ่มดกแล้วครับ ส่วน ที่มาได้ศึกษาดูงานในแปลงก็มี ประเภทนักเรียน ที่พื้นที่ใกล้เคียง เช่นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 44 ก็มาได้ มาศึกษามาดูงานมา ดูคือสอน การทำปุ๋ย การทำปุ๋ยหมัก การทำปุ๋ยน้ำ สำหรับ ไป ประยุกต์ ในโรงเรียนเพื่อ จะได้ ต่อยอด ด้านการปลูกผักปลูก พืชในโรงเรียน
ค่ะก็สำหรับช่องทางการจำหน่ายนะคะของเราก็จะมีเพจนะคะสวนลุงชนโคกหนองนาโมเดลนะคะแล้วก็มีเพจ เฟซบุ๊ก กุ้งกุ้งทันตกรบุญช่วยแล้วก็ธรรมศิลป์ชวนบุญช่วยนะคะก็จะมีช่องทางการจำหน่ายทาง เฟซบุ๊กนะคะแล้วก็มีการติดต่อก็คือเบอร์โทรนะคะสำหรับการโทรติดต่อก็มี062นะคะ389 4928นะคะแล้วก็0828141751นะคะก็สามารถที่จะติดต่อผ่านทางช่องทางนี้ได้นะคะ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าประจำนะคะที่ติดต่อทางเบอร์โทรก็ จำหน่ายทาง สถานที่ราชการนะคะศาลากลางจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะประมงจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะก็จะเป็นลูกค้าประจำแล้วก็
โรงพยาบาล
โรงพยาบาลสาธารณสุขอะไรนะคะแล้วก็มีในส่วนของ ลูกค้าที่เขาซื้อไปทานบ่อยๆก็ผ่านทางช่องทางทางเบอร์โทรศัพท์อะค่ะ